ครับพบกับชัยเที่ยวป่าหาปลาครับ วันนี้เราไปหาปลาหมายเดิมครับ ไปแล้วกลับตอนกลางคืนครับ ตอนนี้เรามาถึงประตูที่จะเข้าไปหาปลากันแล้วนะครับ ตอนนี้เรามีพวกพวกอยู่สองสามคนนะครับ ตอนนี้มาดู นี่ครับพระเอกช่องครับ เดี๋ยวจะเปิดประตูนำร่องครับ เปิดประตูก่อนนะครับ อ่าตอนนี้เรามากันนี่คนคนเดิมครับ
ครับ
นี่ก็สิทธิ์กุยครับเซียนปลา เขยเขยที่บ้านครับ กุยครับเราเปิดประตูแล้วครับอ่าเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปหาปลากันต่อนะครับ หมายนี้เราไปแล้วกลับตอนกลางคืนครับ เดี๋ยวมีอะไรเราจะ มาเสนอเสนอให้ดูนะครับทางโหดโหดทางออฟโรดครับวิบากหน่อยครับ เราก็จะไปตามทางเส้นนี้นะครับ ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะถึงแม่น้ำครับ คนที่สองมาแล้ว วิบากเลยครับไป ทางวิบากครับป่าหุบป่าในเขานี่ดอย นี่สิทธิ์กุยครับมาแล้ว เวฟนำเสนอครับเวฟเวฟนำเสนอมาแล้วทางวิบากเลยครับแต่ก็ใจถึงครับ เหมาะสำหรับการเที่ยวป่าครับ ป่าเขาครับบรรยากาศสวยๆตอนนี้ครับ ถึงฤดูแล้งครับใบไม้ร่วงไม่เขียวขจีแล้วนะครับ เต็มป่าเต็มเขาเลยนะครับ อ่าเนี่ยครับพบกับบรรยากาศกลางป่า ใจไม่ถึงมาไม่ได้นะครับเนี่ยสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะครับเวฟกับคิกครับเทน่าก็มีนะครับโอ้ ครับตอนนี้เราพักดื่มน้ำกันหน่อยครับพักรถ เราเดินทางมาประมาณสิบห้ากิโลแล้วนะครับก่อนจะถึงที่เราจะไปหาปลากันหมายเดิมครับ ใช้เวลาในการเดินทางหน่อยครับตอนนี้เราพักกินน้ำครับน้ำแร่ครับนี่ครับ น้ำจากธรรมชาติ ในป่าลึกครับน้ำแร่ น้ำไหลตามป่ากินได้ครับ อร่อยหวานชื่นใจครับดีต่อสุขภาพ ตอนนี้เราก็จะเดินทางกันอีกหลายกิโลเลย ประมาณห้ากิโลกว่าจะถึงที่เราจะหาปลากันนะครับ เราไปเรื่อยๆเราวันนี้เราไป ไปดำปลาแล้วก็กลับ
กี่โมงห้าทุ่มแล้ว
นะตอนนี้บรรยากบรรยากาศ
นี่มาทุกเกิน ตัวนี่แล้วก็
เดี๋ยวเราจะดำปลากันจับเซียนกุยครับวันนี้เซียนกุยมาจากเฉลิมพระเกียรติเนาะ มาเป็นเขยที่บ้านน้ำลาน ตอนนี้เราจะส่งพรีเซนเตอร์ครับลงบรรยากาศสวยๆหน้านี้กลัวอย่างเดียวครับไฟป่าแต่เราไม่เผาเราดูแลรักษา
สู้ไปสู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา จะให้พรีเซนเตอร์ครับลงไป
รถไถมา
ไปหาปลาครับตอนนี้
เรียน
กำลังจะเตรียมตัวครับ อ่าลงแล้วครับ โอ้ป่าที่ไหนมันจะมาอยู่ของคิงดำเงา
หน้ากากกับใส่โดนลำ
หน้ากากก็ไปใส่โดดป่าป่าหายหมดพรีเซนเตอร์ส้นตีน
พี่หมอหน้ากากลงอิน
เออ
แปะเอาเนาะ ไอ้ดำ
ไหนเอามาโชว์ดูหน่อยสักตัวเลย
เจ็บขี้กับเจ็บขี้แฮะ
ที่พาจะไปชิกไม่ยก
ครับตอนนี้เราจะมาล้อมตะข่ายกันนะครับ เดี๋ยวครับดูครับเดี๋ยวเราจะล้อมตะข่ายกันนะครับ จะปล่อยตะข่ายครับล้อมเป็นวงกลมนะครับ
เฮ้ยมาจับแล้ว
เอาเข้าไปเลยคุยเข้าไปตัดไปเลย ไปเลยไปเลย ไปไปไปใจเย็นใจเย็น เอาไปให้สุดเอาไปให้สุดจะให้มันปื้อจอ
ตัวไปรับขากับรับแคบเลยครับ
จะให้มันปื้อ
น้ำมันมาถึงตัวไปรับกันเอ้ยลังนั่นออกกัน
เดี๋ยวตะข่ายติดนะครับเอา ตะข่ายติดครับลงไม่ได้เหตุการณ์ฉุกเฉิน โอ้แขวนแล้วถึงปุ้นแขวนแล้วมาปื้อแล้วก็บรรยากาศสวยๆ เรามาล่าปลานะครับวันนี้ แต่วันนี้ไม่ได้ล่าปลาให้ดูนะครับ ปลาที่เราหาได้ครับ นี่ครับ ปลาตัวนี้ปลาหิงครับปลาหิงอ่าปลาหิงอันนี้คือปลาหิงนะครับ นี่ครับ นี่เราเก็บปลาโอ้นี่
เก๋าจาดครับเก๋าจาด
นี่ครับ หนึ่งตัวหนึ่งแต้ม
ปลาจาดครับ
อ่า อ่า หนึ่งแต้มว่ะ
ปลาหิงครับ
ปลาหิงครับปลาหิงด้วยโอ้แบบครับสวยๆไซส์สวยเลย เยี่ยมครับเยี่ยมครับ
แจกอะ แจกอะ
ตลอกตลอก
ตลอกตลอก
นอกนอกเองอ่ะ แจกคนเดียวหน่อยแจกมดหมูไง
เหมือนเดิม
ไม่มีเปียก
มันเอาผัดกะเพรา
อย่าแห้มหรอก เดี๋ยวเบิร์ดเล่าผม
พบกับบรรยากาศตอนพระอาทิตย์ตกดินครับ เราชิวๆนั่งสบายมาพักผ่อน
ไม่ไหน
แกงแต๊กๆอะ
ไหนๆเราก็มาแล้ว
เรามาสบายหรือเรามา
เรามา อืม
ลำบาก
ไหนเราก็มาแล้ว
อ้าวหนึ่งสองสาม
มาดู
เอ้ยมันตุกเลยอยู่บ้านก่อนฮะ
วิธีทำอาหารแบบใหม่แล้วมั้งเนี่ย เราก็นึกว่าปลาแม่น้ำที่แท้ปลาหมึกนี่หว่า
ปลาทะเล ตัดหัวสุกลาน
เมนูเชฟเขาบอกจะทำแบบนี้ครับ บนเขาก็ยังมีปลาหมึกกินนะครับ
เรียบร้อย
อืมดูได้สวยไหม
บนเขายังแค้นติมันเอามายังอย่างนะที่อีเนี่ย
เอ้ยยังนวลนี่น้อย นั่น
เอาไหมเอาไหม เฮ้ยเงียบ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 กำเงียบกำขอมันจะวิดีโอนั้น
กูเสียงเวียน เดี๋ยวเดี๋ยวนี่แบ็คเกราโฟกัสไหน
เอา
ใบ
นี่เรามาดูปลาคืนนี้เราได้อยู่ประมาณนี้ครับปลาไม่เยอะไม่มีปลาเลย
ได้อยู่ สามไปแล้ว
ห้องมาได้
ก็พอได้ก็พอได้
สามกระติกได้อยู่
ไซส์ก็น่าใช้ได้อยู่ครับ
นี่ครับไซส์ปลาสิกที่เพิ่งสึกปกมานะครับ
ก็ดูใหญ่ดูครับ
ได้ไปสไลด์
ได้ไม่เยอะครับไม่ค่อยมีปลาเท่าไหร่ คนหาเยอะ ได้ครับปลาเริ่มหายากขึ้นทุกวันติดตามคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ปลาไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่วันนี้ติดตามคลิปหน้าครับเดี๋ยวจะ
นี่เป็นไรยัง
ลองดูครับคลิปหน้าอาจจะมีลุ้น
โดนแก้ อาการหนักแล้ว ปลาตัวนี้ <laughs> ตัดใจเรา
ปลาไซส์ไม่ค่อยสวย
ไปก็อันนั้นน่ะ ปลากระทิง เจ้ย
รอบนี้ปลาไม่สวย
ไปเขาไปโดนใหญ่
ปลาไม่ใหญ่ปลาไซส์
ป่ารุ่นนี่ป่าชะเง่
ไม่ใช่ปลาลาบปลาทั่วไป
รุ่นป่าชะเง่
เยอะมาก
กด
ปลาลาบไม่ค่อยมีครับ แบ่ง
มีกระปาไม่แห้
เอาไว้ติดตามชัยเที่ยวป่าหาปลาคลิปใหม่นะครับคลิปนี้ไม่ work เท่าไหร่เราล่าปลาไม่ค่อยสวยปลาหายากขึ้นทุกวันครับ เหลือแค่ รอบนี้ปลาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
แข่ง เอาปฏิทินมา
ไว้รอบหน้าครับเราจะมาล่าปลากันใหม่
ปฏิทินมา
วันนี้เรา